สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องคอขวดอีกแล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่โอเคเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปใหม่เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพูดโดยอิงจากคลิปเดิมพอสมควรครับ ก็คือจะพูดเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเสริมเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับผมอ่ะทีนี้มาเริ่มเลยดีกว่า เวลาเราพูดถึงคอขวดเนี่ยหลายๆคนชอบเข้าใจว่าอะไร หลายๆคนชอบเข้าใจว่ามันคือการที่การ์ดจอเนี่ยมันเป็นตัวที่ใหญ่และแรงเกินไป ในขณะที่ CPU เราเนี่ยมันเป็นตัวเล็กเนี่ย ไอ สาม เนี่ยมันขับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้ไม่สุด มันขับการ์ดจอเอ่อ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้ไม่ไหว ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถามว่ามันใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะอะไร เพราะว่าการ์ดจอกับ CPU มันทำงานคนละหน้าที่กันนะครับผม แล้วมันต้องดูเป็นงานด้วยว่างานไหน CPU ไหว งานไหน CPU ไม่ไหวนะครับผม อ่ะ ผมจะให้ลองดู Warzone ครับ Warzone เนี่ยเป็นเคสที่คอขวดนะครับผม Warzone เป็นเคสที่คอขวดแล้วลองดูนะฮะ เคสนี้เนี่ย สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ต้องการงาน สองพันห้าร้อย กิโล แต่ว่า ไอ สาม เราเนี่ยมันส่งงานได้แค่รอบละ ห้าร้อย หมายความว่าอะไร หมายความว่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ต้องรอ ไอ สาม ส่งงาน ห้า รอบ ก็คือส่งงานให้ครบ สองพันห้าร้อย ก่อน สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ถึงจะไปต่อได้ ลองดูเปอร์เซ็นต์นะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ วิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ไอ สาม วิ่งร้อยเลยนะครับผม วิ่งร้อยเลย เนี่ยครับผม นี่คือตัวอย่างที่คอขวดก็คือ CPU เนี่ยส่งงานให้การ์ดจอไม่ไหวนะครับผม แต่ถามว่าแบบนี้จะสรุปได้เลยไหมว่า ไอ สาม เนี่ยมันขับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้ไม่สุด ก็สรุปไม่ได้สักทีเดียว เพราะอะไร เพราะว่าพอลงไปดูเป็นงานอื่นใน God of War บ้างนะครับ God of War นี่ครับผม พอเป็นเคสของ God of War เนี่ย สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ต้องการงานแค่ ห้าร้อย หมายความว่าอะไร หมายความว่า ไอ สาม เนี่ยสามารถส่งงานให้ได้พอดีเลยที่ ห้าร้อย ก็คือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยสามารถไปต่อได้ทันที ลองดูนะครับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ วิ่งร้อยเลยนะครับผมนะฮะ เห็นไหม ไม่คอขวดเลย แต่เพราะว่าเคสนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่มันพอดีพอดีกันเลย ก็คือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยต้องการงาน ห้าร้อย แล้ว ไอ สาม เนี่ยส่งงานได้ให้ได้ ห้าร้อย พอดีนะเห็นไหม ไอ สาม ก็จะวิ่งร้อยเหมือนกันนะครับผม ก็คือเป็นเคสที่พอดีอย่างที่บอกไว้นะครับ ทีนี้เคสเนี่ยถามว่าขวดไหม บางคนบอกขวดเพราะว่า CPU วิ่งร้อย ผมจะตอบว่ามันจะขวดได้ไงก็ในเมื่อการ์ดจอมันก็ทำงานเต็มที่มันวิ่งร้อยเหมือนกันเนี่ยครับผมเนี่ยคือเคสที่ไหวนะครับ ดังนั้นเนี่ยจากสองตัวอย่างนี้เนี่ยก็คือน่าจะเห็นได้ชัดเจนแล้วแหละว่าการจะบอกว่า CPU เนี่ยขับการ์ดจอสุดไม่สุดขวดไม่ขวดเนี่ยบางทีมันขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะครับ แต่ในบางครั้งมันจะคอขวดหรือว่าไม่คอขวดเนี่ยนอกจากเกมที่เราเล่นแล้วเนี่ยบางทีมันขึ้นอยู่กับ resolution ด้วยนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราปรับ resolution ต่ำๆอย่างเช่น Full เอช ดี อย่างเงี้ยงานเนี่ยมันจะไปหนักที่ CPU นะครับ ก็คืองานที่การ์ดจอเนี่ยมันจะเบาลงเอ่อผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือ Full เอช ดี นะครับ ลองดูที่ ไอ สาม เห็นไหมน้อยกว่าเพื่อนเลย ในขณะที่ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า เนี่ยเขาจะอยู่ในช่วงเดียวกันก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย นะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย อยู่ในช่วงเดียวกันนะครับผม แล้วดูเปอร์เซ็นต์การทำงานเนี่ยเห็นไหม สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ที่อยู่ในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ พอๆกันนะครับผม ในขณะที่พอเป็น ไอ สาม เนี่ยเห็นไหม งานเนี่ยมาตกมาหนักที่ CPU เลยนะผมนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การ์ดจอทำงานแค่ ห้าสิบสี่ เนี่ยครับผม อันนี้คือ ไอ สาม คอขวดนะครับผม ไอ สาม คอขวด แต่ว่าแต่ว่าแม้จะเป็นเกมเดียวกัน แต่ถ้าเราปรับ resolution ขึ้น CPU ทำงานน้อยลงทันทีนะครับผม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในขณะที่การ์ดจอเนี่ยทำงานมากขึ้นในทันที อันนี้คือ resolution โฟร์ เค นะครับ คือยิ่งเราปรับเอ่อ resolution สูงๆเนี่ยงานจะไปตกที่การ์ดจอมากขึ้น แล้วก็จะมาเบาที่ CPU ลงนะครับ เห็นไหมพอเป็น โฟร์ เค ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เอฟ พี เอส อยู่ในช่วงเดียวกันหมดเลย แม้จะเป็น ไอ สาม ก็ตามนะครับ ก็คือมันจะมีเคสแบบนี้ด้วยนะครับ แต่เอางี้แล้วกัน ผมจะบอกงี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดคุณจะซื้อจริงๆนะ ผมแนะนำว่าเอ่ออย่าง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ย อย่างน้อยที่สุดควรเป็น ไอ ห้า หรือ ไอ เจ็ด ขึ้นไปนะครับผม ไอ ห้า หรือ ไอ เจ็ด ขึ้นไป เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยฮะ คือบางทีเราเล่นเกมเนี่ย เราไม่ได้มาเล่นเกมเกมเดียวใช่ไหมเราเล่นเกมที่บางคนอาจจะเล่นหลายเกมเงี้ยนะครับผม ดังนั้นการซื้อมาเผื่อเพื่อรองรับเกมอย่างบางเกมที่มันคอขวดเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับผม แล้วถ้าไปเล่นเกมที่มันไม่ได้กิน CPU หนักเนี่ยก็คือจะได้ชิวๆไปนะครับ ก็คือเนี่ยครับผมมันถึงได้มีการกำหนดเอ่อ CPU ขั้นต่ำสำหรับการ์ดจอตัวนี้ตัวนี้ไปเพื่อเอ่อให้มันใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาและก็ราบรื่นนะครับผม